ครับวันนี้ก็ได้รับแจ้งว่ามีสัตว์เลื้อยคลานประเภทงูเข้าไปอยู่ในบ้านนะครับ รับแจ้งว่าเป็นงูขนาดใหญ่และสีดำ เดี๋ยวผมไปตรวจสอบก่อนว่าเป็นงูชนิดไหน เดี๋ยวทางทีมงานจะเข้าไปสมทบอีกทีครับ
เป็นไงเจอเปล่าวะ โอ้อยู่ข้างล่างไม่อยู่ ยังไงไม่รู้ต้นไม้ยังไม่รู้ใช่ไหม
ขึ้นต้นไม้ก็งานหยาบเลย
ต้นไม้งานยาก ใหญ่เลย สูงอยู่แล้ว
คือช่วงนี้ครับก็จะเป็นช่วงนะฮะเข้าหน้าหนาวนะครับ อากาศจะเริ่มแห้งนะฮะ จะเป็นช่วงที่สำคัญมากๆเลยก็คือ งูจงอางเนี่ยมันมักจะลงจากเขามาข้างล่างนะครับ ก็เป้าหมายก็คือผสมพันธุ์ฮะ ตอนนี้ เขาบอกว่าแจ้งว่าเป็นงูขนาดใหญ่นะก็มองได้แค่ไม่งูเหลือมงูหลามก็อาจจะเป็นพวกงูเห่างูจงอางนี่แหละ แต่เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆ ที่ตะวันออกทำไมงูจงอางถึงขึ้นต้นไม้บ่อยนะ
บางทีก็โดนหมาไล่ขึ้นไปครับบางที
หมาไล่ใช่ไหม
ครับผม ให้เขาช่วยกันดู
แถวนี้มีช้างไหม
มีครับ
โห นอกจากหางูต้องระวังช้างด้วย
หางูด้วย กลัวช้างด้วย
ที่ตรงนี้เราคงจะหาแบบ สบายๆไม่ได้ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นแนวติดต่อกับเขตป่านะครับ ซึ่งมันก็จะมีช้างนะฮะที่มักจะลงมาบ่อยๆนะฮะ ต้องระมัดระวังกว่าเดิมอีก ไอพี่เอแล้วเคยมีลงมาแถวนี้ยังไหม พี่เอ
มี
มีใช่ไหม
เป็นที่ใกล้ป่า ที่อยู่ใกล้ป่านะมีลงมา มีลงมาหลายครั้ง เป็นด้วยเนาะมันเริ่มแห้งแล้งแล้ว
สูงเลยพี่
น่าจะมาหาแหล่งน้ำด้วยอย่างหนึ่งอ่ะ
แต่ไม่น่าถ้าหมาไม่มีหมามันไม่เพิ่มหมาไม่ไล่มันคงไม่ขึ้นต้นไม้หรอกมั้ง
ไม่แน่นะส่วนมากบางทีมันก็มาลอง
เขาบอกอยู่แถวเนี้ยพี่
มีน้ำไหมอ่ะ
แถวนี้เหรอ
มีเห็นอะไรไหม
พี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้
ไหนนัด
นี่ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นแล้วครับ
อ๋อ
นี่ไงนี่
นี่พิษนี่ ดูเข้าไป
ส่องไฟเลย
พิษเอากดลงนิดนึงกดอ๋อนั่นเดี๋ยวนะ
เห็นท้องแล้ว
เห็นท้องแล้วครับ ชัดเจนครับ
จงอาง
จงอางแน่นอนครับ
ตัวใหญ่นะ
อ่างขนาดใหญ่นะครับ
โอเค อ่างเชื้อ เดี๋ยวยังไงดี แมว ไปทางนู้นได้ไหม ทางนู้น
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เดี๋ยวนะ
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เคลียร์พื้นที่ในการทำงานก่อน
เคลียร์ก่อนตรงนี้ทำงานยากดูทางนู้นอย่าให้มันไหลออกไปแต่ตอนนี้มันไม่ไหลหรอกมันกำลังหลบคนอยู่ ค่อยๆยกตอนนี้เห็นหัวไหม
หัวมุ่งหน้ามาทางนี้
ทางนี้ใช่ไหม
หัวมาทางหัวอาคาร
อ๋อฝั่งโน้น
ต้องเอาไม้ยกขึ้นนะเนาะ หาไม้ยกเตียงขึ้น
ยกที่นอนขึ้นเนาะ
โอ้ไม้เพียบเลย
อะไรนะ
ไม้อยู่ข้างบนเพียบเลย
เหรอ
จะหนัก
ยกไหวปะเนี่ย
ฝั่งนู้นได้ไหม ยกฝั่งนู้น
เดี๋ยวนะนัดเดี๋ยวพี่จะลองยกให้นะลองดู
เกี่ยวมันออกมาใช่ไหม
ลองเกี่ยวได้ป่ะ
ฝั่งนี้นะ
จะติดเหล็ก
มันจะติดเหล็กนะ
เห็นไหม
จะติดเหล็กครับ ตัวจะติดเหล็กนะ
โอ้
เพราะนี่เป็นโครงเหล็ก
อ่ะฮะ ทางนั้นยังไงดีวะขวาคอไหม
ค่อยๆค่อยๆยกที่นอนขึ้นฝั่งนู้นได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ค่อยลื้อออก
พี่เอ๋รื้อได้ไหม
เยอะมาก
เดี๋ยวนะ
ค่อยๆนะเดี๋ยวผมดูให้
เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่ามันทำอะไรได้บ้างเปล่า เฮ้ยนัดนี้ได้ ไม่รู้หัวอยู่ตรงไหนนะ จับหางได้ก่อนได้ไหม
หัวยังหันทิศทาง
หัวอยู่ไหน เห็นหางไหม
หัวอยู่ที่เดิมครับ
หัวหันทิศทางเดิม หัวหันหน้าไปทางนู้น
ระวังนะระวังนะ หางมันซ่อนไว้ข้างใต้เลย ลองซูมนะ ถ้าเกิดว่ากดค่อยๆนิดนึงนะให้เห็นคออาจจะจับได้ง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรมากเลย
นะครับเดี๋ยวที่เราจะเปิดหัวเขาอยู่นะ หัวเขาจะอยู่กับที่นอน
หัวตรงนู้นเห็นหัวไหม
เห็น
เห็นครับเห็น
หัวอยู่ที่
ไหน
หัวอยู่ฝั่งนู้น
หัวอยู่ที่เดิมหัวมันอยู่ใต้เหล็ก
อยู่ใต้เหล็กเหรอ
หัวอยู่ใต้เหล็กอยู่กับร่องเหล็ก
ถ้างั้นถ้าเกิด เปิดขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันยังงงไฟอยู่ก็กดคอได้เลย
ครับผม
ลองดูนะ
เดี๋ยวจะกั้นเขานะเผื่อมันกระเดิดออกัมา
น ดพร้อมนะนัดดูระยะเอื้อมด้วย
พร้อม ได้ครับได้
อันนี้นี่ใช่ไหม
นี่หัวอยู่ตรงนี้
หันไปทางไหน
หัวหันไปทางนู้น
ที่เดิมหัวยังอยู่ที่เดิม หันหน้าไปทาง ด้านหน้า
โอเค
ติดเด็กไม่งั้นก็เอาตะขอ
ฟางนี่เลยนะ
หรือจะเอานี่กด
ได้เรือให้พี่กดให้ก่อน
ได้ได้
พอได้นะเอาให้ชัวร์กดให้อยู่นะ
เอาละ เอาละ เอานะค่อยๆเปิดเอานะ
บอลไม่ต้องพี่ไม่ต้องนะนัดได้ไหมถ้าไม่ได้พี่เอา ให้นัดดีกว่า กด โอเคโอ้โหละม่อมเลย
โอเคครับนี่ครับนายละม่อม
ละม่อมเลย
นายละม่อมมาเองเลยครับ
อ๋อ คือมันทำงานยากนิดนึงฮะงูหัวมันอยู่ใต้เหล็กเนาะถ้าเกิดฟ้าไม่ดีมันบิดหมดเลยโอเคพี่เอ๋จับไปเลย
เอาไปเอาไป
โอเค จะเป็นจงอางครับผม
มันอยากรอคาบ
โอเค ก็เคสนี้ก็ไม่ต้องหวือหวามากนะฮะคือการทำงานในพื้นที่ที่มันคับแคบเนี่ยก็เราจำเป็นที่จะต้องใช้ ความรวดเร็วและความปลอดภัยนะฮะเมื่อกี้เราก็จะ มีการเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าให้สัญญาณกันว่าใครจะเป็นคนคว้าคอดีมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งครับ คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ตำแหน่งใครดีกว่าเนี่ยแล้วก็ปลอดภัยกว่าก็จำเป็นที่จะต้องให้เขาทำฮะ นะครับอันนี้ก็นัดก็จัดการเรียบร้อยเลย โอเค เดี๋ยว นัดเอาถุงหรือกล่องมา
ปกติเราจะใช้กล่อง
กล่องใช่ไหม
ครับผม
ก็จะมีประเด็นหนึ่งนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีคนสงสัยว่าไอ้งูจงอางเนี่ย ที่มันเลื้อยเข้ากล่องเนี่ยเพราะว่ามันถูกเลี้ยงมาหรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องบอกนะครับว่ามันไม่ใช่ จริงๆมันเป็นเรื่องราวของสัญชาตญาณนะครับเวลางูถูกคุกคามแล้วเขาตกใจเนี่ยเขาจะหาที่มืดๆนะครับในการที่เขาจะเข้าไปซ่อนตัวไม่ได้มีเวทมนต์ นะครับไม่ได้มีคาถานะครับแค่เข้าใจพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้นะฮะก็สามารถทำงานได้อ่ะถ้าไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวนัดลองทำให้ดูสักทีแล้วกันเอากล่องมาใช่ไหม
ใช่
เอากล่องมาเอากล่องมาเอากล่องมา
เอากล่องมาไหม โอเค
อยู่บนรถใช่ไหมไปเอามา
ครับผม
โอเคเดี๋ยวไปเอากล่อง
แมวไปเอากล่องมันก็ได้ปะ นัดเอาไปกว้างๆดีกว่าปะ
เอาที่โล่งๆ
โอเค
ออกมาแล้ว นู้น
เอาเข้าเลยใช่ไหมหรือจะ เอาไปตรงนี้ เดี๋ยวนะ เอาหมดตรงนี้ก่อน
หนึ่งสอง ออกมา
ระวังถอยพี่ถอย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  โหง่ายเลย
ครับก็เป็น
เข้าเร็วไหม
เร็วมากครับหาที่ซุกของเขาครับหาที่ซุก
ถอยครับ
หาที่หลบเพื่อความปลอดภัยของเขา
โอ้
คุณนัทอธิบายหน่อยครับว่าทำนี้บ่อยไหมแล้วก็ ถามว่าทำไมถึงคิดวิธีนี้ขึ้นมาได้ครับ
ก็ ปกติเราจะใช้กล่องจับอยู่แล้วครับเพราะว่าเรารู้พฤติกรรมเขาว่า บางทีเนี่ยเขาต้องหาที่มืดๆเพื่อซ่อนตัวเพื่อป้องกันอันตรายสำหรับตัวเขาเนาะ
อือฮึ
เราก็ใช้วิธีนี้มาใช้จับงูจงอางมันก็ใช้ได้ผล อย่างน้อย
อืม
หลายๆเคสเนาะมันก็เข้าเกือบทุกเคสครับ
อือฮึ
แต่บางตัวก็ไม่เข้าก็มีครับ มันก็อาจจะตื่นแล้วก็
อืม
ตัวที่มันจะหนีอย่างเดียวก็จะเข้า
แล้วที่เขาคอมเมนต์ว่างูเลี้ยงเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็น้อยใจครับ
น้อยใจน้อยใจ
<laughs> บางทีเราก็อย่างที่ว่าเรามาจับให้ งูเข้าบ้านอย่างเงี้ยมันก็เป็นงูป่าทั้งนั้นเลย
อือฮึ
นะ
ครับ ก็แต่ก็คือก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่างูธรรมชาติ
ครับ <laughs> งูธรรมชาติจริงๆครับ
ก็สามารถที่จะให้เขาเข้ากล่องได้
ครับผม
ด้วยความเข้าใจพฤติกรรม
ใช่ครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับอาจารย์อีเข้าห้องน้ำนะครับผมเป็นคนถ่ายเองนะครับเดี๋ยวจะสงสัยว่าผมหายไปไหน โอเค
รัดด้วย
เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นวิธีที่ถ้าเกิดว่า ในบางพื้นที่ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะไปใช้ได้ก็ลองดูนะครับก็
ตึงกดตึง
มันก็จะเป็นงานง่ายๆอย่างหนึ่งเลยถ้าเราเข้าใจ
โอเคเรียบร้อย
เราก็ได้เตรียม ต่อไปจะเตรียมไว้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป